สวัสดีพี่น้อง พ้อกับยายมงอีกแล้วเด้อ พ้อกับยายมงยามค่ำยามแลง สิอ่อมบักหอยพี่น้องมื้อนี้ เมนูก็มีง่ายๆ พี่น้อง อันนี้เป็นตะไคร้ หอมแดง บักพริก ตำรวมกัน เป็นเครื่องแกง เครื่องแกง เครื่องอ่อม ลงหม้อไปเลย นี่สิอ่อมใส่ผักอีตู่ ผักอีเลิศ แล้วก็ใบผักปังพี่น้อง ผักปังเอาลงไปเลย เพื่อผักปังสิได้เปื่อยแซ่บพี่น้อง มีลูกโดดนิดหน่อย ตั้งไฟไปเลย เฮ็ดอยู่กับเตาถ่านพี่น้อง ยามมื้อแลง เติมน้ำล้างครกลงไปเลย นี่เป็นข้าวเบียร์ตำแช่น้ำพี่น้อง เทลงไปเลย เครื่อง น้ำเกลือจ้า อันดับแรก น้ำปลาแดกพี่น้อง น้ำปลาลงไปเลย ผงชูรส พี่น้อง บักหอยล้างทำความสะอาดหลายๆ น้ำ แล้วก็ตัดก้น แล้วก็มาใส่เครื่องเข้าไปหลายอย่างพี่น้อง อ่อมบักหอย ยามค่ำยามแลงแบบบ้านๆ นี่แหละค่ะ อยู่กับครัวเตาฟืนเตาถ่านพี่น้อง ชิมรส ตลาดบ่ อ่อมหอย อาหารบ้านๆ พี่น้อง เฮ็ดอยู่กับธรรมชาติยามมื้อแลง หมดแล้ว อ่อมหอยสิบ่อ่อมโดน หอยสิจ่อยพี่น้อง มันสิบ่แซ่บ หัวหอยสิหยาบ พอหอยเริ่มข้น หอยเริ่มข้นก็ค่อยเอาผักอีเลิศลงไปเลยจ้า ผักอีเลิศลงไปเลยพี่น้อง ผักอีเลิศ ผักอีตู่ ผักอีเลิศ ผักอีตู่ลงไปแล้วพี่น้อง ยายมงก็สิลองซิมหัวหอยลองเบิ่ง รสชาติจางเค็มพอดีแล้ว เอาไปซิมหัวหอยพอดีไป ซิมพี่น้อง แซ่บผงเลย แล้วล่ะพี่น้อง มาเด้อบาดนี่ อ่อมหอยแซ่บๆ ยามมื้อแลงเด้อ พี่น้อง อ่อมเรียบร้อยแล้ว ต่อไปยายมงก็สิเทใส่ถาด เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่อมหอยแซ่บๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อบาดนี้เด้อ อ่อมหอยน้ำขุ่นๆ กินฮ้อนๆ ยามมื้อแลงเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ